ยินดีต้อนรับเข้าสู่ หลอนไดอารี่ ล่าท้าตำนานทั่วไทยไปกับน้ำมันเครื่องอีเดมิสึณหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ที่ถูกลายล้อมไปด้วยผืนนาสีขาวโพลนไกลสุดลูกหูลูกตา ที่หมู่บ้านแห่งนี้ ชาวบ้านยังคงยึดถืออาชีพเก่าแก่ ที่มีมาตั้งแต่สมัยโบราณ นั่นก็คือการทำนาเกลือ ซึ่งเป็นวิถีชีวิตที่สืบต่อกันมาจากรุ่นสู่รุ่น ชุ่ม ชายหนุ่มวัยกลางคน เป็นพ่อค้าคนกลาง หรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่าเฒ่าแก่เกลือ เขาได้ขับรถกระบะออกมาแต่เช้า เที่ยวตระเวนไปตามหมู่บ้านต่างๆเพื่อรับซื้อเกลือและนำไปขายต่อ แต่ด้วยความที่ชอบเอาเปรียบผู้อื่นและมีนิสัยคดโกง เขาจึงรับซื้อในราคาที่ต่ำลง ทำให้ชาวบ้านเริ่มไม่พอใจ แม้จะไม่อยากคบค้าสมาคมด้วย แต่ชุ่มก็เป็นผู้มีอิทธิพลพอสมควร ถ้าไม่ยอมขายให้ ก็จะไม่มีใครยอมมาซื้อด้วย ทำให้ชาวบ้านไม่มีทางเลือกมากนักจึงจำเป็นต้องยอม นี่โกงกันหรือเปล่าเท่าแก ขนกระสอบเกลือไปเต็มคันรถแต่ขายได้ราคาเท่านี้เองเหรอ เอ็งอย่าปากพร่อยนะไอ้บุญข้าเหรอจะโกงถ้าเอ็งไม่พอใจเอ็งก็ไปตั้งขายเองสิ โถเท่าแกขายเองก็ไม่รู้จะได้สักกระสอบหรือเปล่า เท่าแก่เพิ่มเงินให้ผมอีกหน่อยไม่ได้เหรอ ผมต้องเอาเงินก้อนนี้ไปรักษาพ่อ บุญมีขอร้องอ้อนวอนเท่าแก่ชุ่มอีกครั้ง เพราะเงินที่ได้มานั้นมันน้อยนิด ไม่เพียงพอค่ารักษาผู้เป็นพ่อที่นอนอยู่ในโรงพยาบาล แม้ว่าเขาจะยอมขายเกลือไปทั้งหมดยุ้งแล้วก็ตาม แต่เท่าแก่ชุ่มนั้น ไม่ได้สนใจว่าใครจะเป็นหรือตาย และไม่ยอมให้เงินเพิ่มแม้สักแดงเดียว ปล่อยให้บุญมีได้แต่มองตามด้วยความคับแค้นใจ เวลาได้ล่วงเลยมาจนถึงเย็น หลังจากที่ชุ่มตระเวนซื้อเกลือกับชาวบ้านจนเต็มคันรถ เขาก็ได้กลับมาถึงบ้าน โดยมีนางจันผู้เป็นภรรยาออกมาต้อนรับอย่างดี เธอได้บอกกับเขา ว่าเกลือที่ซื้อมาจากชาวบ้าน มีคนมารับไปหมดแล้วและได้เงินมามากโข ชุ่มที่ได้ยินอย่างนั้นก็ยิ้มอย่างพอใจ เพราะเขาตั้งราคาขายไว้สูง มากกว่าที่ซื้อมาจากชาวบ้านเป็นเท่าตัว และพรุ่งนี้เขาก็จะออกไปเอาเกลือจากชาวบ้านมาขายอีก เช้าวันต่อมา มีชาวบ้านมาแจ้งข่าวกับชุ่มและจัน ว่าพ่อของบุญมีนั้นได้เสียชีวิตไปแล้วเมื่อคืน ตอนนี้ศพถูกตั้งอยู่ที่บ้าน ชุ่มที่ได้ยินอย่างนั้น ก็ไม่ได้มีทีท่าตกใจอะไรนัก และเขายังฝากบอกไปว่าเขาจะแวะไปฟังพระสวดในตอนเย็น เมื่อถึงเวลา ชุ่มกับจันก็ได้มาที่บ้านของบุญมี เพื่อร่วมฟังสวดพระอภิธรรมกับชาวบ้าน ท่ามกลางความโศกเศร้าของบุญมี ที่สูญเสียผู้เป็นพ่อไป เอาไปซะไอ้บุญถือว่าเป็นเงินช่วยงานพ่อเอง กูไม่เอา เพราะความขี้โกงของมึงนั่นแหละที่ทำให้พ่อกูต้องตาย บุญมีตวาดเสียงดังกลางงานศพ จนชาวบ้านคนอื่นๆหันมามองเป็นตาเดียว เขาชี้หน้ากลด่าชุ่มกับจันพร้อมกับสาปแช่งให้ผีสางที่นาเกลือแห่งนี้ ลงโทษในสิ่งที่ทั้งคู่ได้ทำกับตนและชาวบ้าน ก่อนที่คนอื่นๆจะพากันล้อมวงเข้ามาสาปแช่งทั้งคู่ จนชุ่มต้องรีบพาจันหนีออกมาโดยเร็ว หลังออกจากงานศพ ชุ่มก็ได้ขับรถกลับบ้านโดยมีจันนั่งอยู่ข้างๆ รถของพวกเขา แล่นไปตามถนนลูกรังสายเล็ก ท่ามกลางบรรยากาศในยามค่ำคืน ที่มีเพียงแสงจันทร์ คอยส่องสว่างสะท้อนอยู่บนผืนนาเกลือสองฝั่งทาง เสียงสาปแช่งของบุญมี ยังคงดังกึกก้องอยู่ในหู ทำให้ชุ่มนึกย้อนกลับไป ถึงเรื่องเล่าเก่าแก่ของชาวนาเกลือเมื่อ100 ปีก่อน ว่ากันว่าที่นาเกลือแห่งนี้ มีผีสางอสุรกายสิงสถิตอยู่ ซึ่งมันมักจะปรากฏตัวออกมาและทำลายนาเกลือจนเสียหาย แต่ถึงอย่างนั้น ก็ยังไม่มีใครเคยเห็นกับตา เขาจึงคิดว่ามันคงเป็นเรื่องไว้หลอกเด็กเสียมากกว่า เอ็งนอนไปเลยนะไม่ต้องรอ ข้าจะไปยุ้งไปเตรียมเกลือไว้ขายพรุ่งนี้
พี่ชุ่ม ฉันรู้สึกกลัวยังไงก็ไม่รู้
ไม่มีอะไรหรอกไอ้บุญมันก็เพ้อไปเรื่อยนั่นแหละ ชุ่มบอกออกไปเพื่อไม่ให้จันนั้นคิดมาก กลางดึกคืนนั้น จันที่กำลังนอนหลับอยู่ก็สะดุ้งตื่นขึ้นมา เมื่อได้ยินเสียงหมาเห่าดังมาจากข้างนอก เธอหันไปมองข้างตัว ก็เห็นว่าชุ่มยังไม่กลับมา ด้วยความรำคาญ เธอจึงตัดสินใจเดินไปเปิดหน้าต่างดู ว่ามันเห่าอะไรกันแน่
ไอ้ดำ เอ็งจะเห่าอะไรนักหนา คนจะหลับจะนอน
ไอ้ดำยังคงไม่ยอมหยุดเห่า มันเห่ากระโชกเสียงดังอย่างที่ไม่เคยเป็น เธอจึงเหลือบสายตาไปมองตาม ทันใดนั้น จันก็กรีดร้องออกมา เมื่อเห็นร่างอันใหญ่โตเบื้องหน้า มันสูงชะลูดเสียดฟ้า ผอมโซจนหนังติดกระดูก กำลังตะกุยตะกายและเหยียบย่ำบนนาเกลือของเธอ จันยืนขาแข็งอ้าปากค้าง มองดูอสุรกายที่กำลังเดินตรงเข้ามา ก่อนที่เธอจะได้สติ รีบปิดหน้าต่างแล้ววิ่งกลับไปที่เตียง นอนคุมโปลงตัวสั่นด้วยความหวาดกลัว ฟังเสียงร้องหวีดแหลมของผีเปรตนั้นตลอดทั้งคืน เมื่อถึงรุ่งเช้า จันก็รีบมาที่ยุ้งเก็บเกลือเพื่อตามหาชุม เธอเห็นว่าสามีของตนนอนสลบอยู่บนพื้น จึงรีบเข้าไปปลุก ไม่นาน ชุ่มก็ตื่นขึ้นมาด้วยอาการมึนงง เธอจึงได้เล่าเรื่องผีเปรตเมื่อคืนให้ชุ่มฟัง และบอกให้เขา รีบไปดูที่นาเกลือโดยเร็ว ทันทีที่มาถึง ก็ปรากฏว่ากองเกลือ ที่ทั้งสองกวาดมารวมกันไว้ ได้ถูกตะกุยยับเยิน พื้นดินกลายเป็นสีขุ่นแดง ราวกับมีใคร เอาจอบมาขุดดินโคลนขึ้นมา ชุ่มมองดูสิ่งที่อยู่ตรงหน้าด้วยความงุนงง ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เพราะเมื่อคืน เขาก็ไม่ได้เห็นอะไรเลย และยังพลอยหลับไปตอนไหนก็ไม่รู้ ใครมันมาทำแบบนี้วะ
ก็เปรตที่ฉันบอกไงพี่ ฉันเห็นมันกับตาเลย
เปรตที่ไหนไม่มีหรอก ข่าวว่ามันต้องเป็นฝีมือไอ้บุญกับพวกชาวบ้านแน่ๆที่รวมหัวกันมาแกล้งเรา ว่าจบชุ่มก็ครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะนึกบางอย่างขึ้นมาได้ เย็นวันนั้น เขาได้นำตะปูเรือใบ ออกมาโรยไปตามคันนาและโปรยลงในนาเกลือของตน หวังจะแก้เผ็ดพวกที่เข้ามาทำลายนาเกลือของเขา จนเมื่อทุกอย่างเสร็จสิ้น ชุ่มก็บอกให้จันอยู่แต่ในบ้าน เขาจะรอจัดการกับคนที่ลักลอบเข้ามาเอง ตกดึกคืนนั้น อสูรกายก็ได้ปรากฏตัวขึ้นมาอีกครั้ง มันส่งเสียงหวีดร้องดังกว่าเมื่อคืน ทำให้จันนั้นหวาดกลัวเป็นอย่างมาก จนไม่กล้าเปิดหน้าต่างออกไปดู ได้แต่นอนซุกตัวอยู่อย่างนั้น และภาวนาให้ชุ่มรีบกลับมาเร็วๆ จนกระทั่งถึงตอนเช้า จันที่ลืมตาตื่นขึ้นมา ก็เห็นชุ่มมานอนร้องโอดโอยอยู่ข้างๆก่อนที่เธอจะเหลือบไปเห็นตะปูเรือใบ ที่ทิ่มแทงอยู่ใต้ฝ่าเท้าของชุ่มจนเลือดอาบ
พี่ชุ่ม ทำไมเท้าพี่มีแต่ตะปูแบบนี้
โอ้ย ไอ้บุญมันต้องทำของใส่ข้าแน่ๆ จันได้รีบทำแผลให้ชุ่ม ที่กำลังนอนร้องโอดโอยด้วยความเจ็บปวด เธอเริ่มใจคอไม่ดี และรู้สึกแปลกๆกับสิ่งที่เกิดขึ้น ตลอดทั้งวัน ชุ่มเอาแต่นอนเพ้อเหมือนคนเสียสติ และกลด่าบุญมีกับพวกชาวบ้าน เวลาได้ล่วงเลยมาจนถึงช่วงเย็น อาการของชุ่มก็เริ่มดีขึ้น เขาได้หยิบปืนลูกซองในตู้ออกมา และบอกให้จันไปซุ่มดูอยู่ด้วยกัน ว่ามันเป็นใครกันแน่ที่มาทำกับพวกเขาแบบนี้ เมื่อตะวันลับขอบฟ้า ความมืดเริ่มคืบคลานเข้ามายังผืนนาเกลือ ภายใต้แสงจันทร์ในคืนเดือนหงาย ที่เต็มไปด้วยหมอกควันลอยละล่อง ชุ่มกับจันที่แอบซุ่มดูอยู่นาน แต่จนแล้วจนเล่า ก็ไม่มีวี่แววถึงความผิดปกติใดๆด้วยความโมโห ทำให้ชุ่มลุกยืนขึ้น ก่อนจะวิ่งออกไปยังกลางนาเกลือ แล้วตะโกนด่าท้าทายด้วยความเกลี้ยกล่อม แน่จริงก็ออกมาสิวะ จะผีหรือคนกูยิงไม่เลี้ยงแน่ ชุ่มกวาดสายตามองไปรอบๆก่อนจะค่อยๆเดินไปตามคันนาอย่างไม่เกรงกลัว ทันใดนั้น ได้เกิดลมกรรโชกแรงพัดอยู่รอบตัวเขา สายลมแรงที่มาพร้อมกับเสียงหวีดหวิว ปะทะเข้ากับร่างของชุ่มจนเขาเสียหลักตกคันนาล้มหน้าคว่ำ ร่างกายของชุ่มตอนนี้ ถูกตะปูเรือใบทิ่มแทงจนเลือดอาบ เขาหันมองซ้ายมองขวาด้วยความตื่นกลัว ก่อนจะค่อยๆก้าวเดินไปเบื้องหน้า ด้วยความมืดทำให้ชุ่มเหยียบเข้ากับตะปูเรือใบในทุกย่างก้าวที่เดิน ผืนนาเกลือสีขาว บัดนี้เต็มไปด้วยเลือดสีแดงสด ที่ไหลออกมาจากฝ่าเท้าของชุ่ม ด้านของจันที่เห็นว่าชุ่มหายไปนาน ก็เกิดความเป็นห่วง จึงออกเดินตามหา ท่ามกลางเสียงหวีดร้อง ที่ดังมาเป็นระยะ ทำให้เธอขนลุกไปทั้งตัว ทันใดนั้นเอง สายตาของจันก็เหลือบไปเห็นชุ่ม ที่ตอนนี้เนื้อตัวโชกไปด้วยเลือด กำลังเดินตรงเข้ามาหาเธอ จันช่วยพี่ด้วย เสียงร้องขอความช่วยเหลือที่เปล่งออกมา แต่จันกลับได้ยินเป็นเสียงหวีดแหลม จนเธอนั้นเกิดความหวาดกลัว สายลมกรรโชกแรง ได้พัดโหมกระหน่ำอย่างวิปริต ท่ามกลางความสับสนและหวาดกลัวของจัน ร่างของชุ่มที่เธอเห็นนั้น ก็ค่อยๆสูงขึ้น พร้อมทั้งส่งเสียงหวีดร้องออกมาจนแสบแก้วหู จันร้องออกมาสุดเสียงราวกับคนเสียสติ ก่อนที่เธอจะวิ่งหนีเตลิดไปอย่างไม่คิดชีวิต ท่ามกลางเสียงหวีดร้องโหยหวนของชุ่มผู้เป็นสามี ที่ตอนนี้ ได้กลายเป็นผีเปรตไปต่อหน้าต่อตาของเธอ หลังจากเหตุการณ์ในคืนนั้น จันก็ต้องอยู่อย่างทนทุกข์ทรมานเพียงลำพัง ผืนนาเกลือของเธอที่มีอยู่หลายไร่ บัดนี้ ได้ถูกขุดและเหยียบย่ำกลายเป็นดินโคลนจากฝีมือของเปรต จนไม่สามารถใช้ทำมาหากินได้อีกต่อไป สิ่งที่โยมต้องพบเจอ ก็เป็นเพราะผลกรรมที่ทำร่วมกันมาทั้งนั้น มันทำบุญไว้ให้มาก เพราะสิ่งที่โยมจะเอาติดตัวไปได้ ก็มีเพียงบุญและบาปเท่านั้นแหละ คำสอนของหลวงพ่อทำให้จันถึงกับน้ำตาร่วง ก้มหน้าก้มตายอมรับผลกรรมและคำสาปแช่งของชาวบ้าน และในทุกๆค่ำคืน จันก็จะได้ยินเสียงหวีดร้องโหยหวนของผีเปรต ดังแว่วตามสายลมมาจากนาเกลือของเธอ ติดตามเรื่องหลอนๆตอนต่อไปน้ำมันเครื่องอีเดมิสึจัดให้ ก็จบไปแล้วนะครับกับเรื่อง เปรตนาเกลือ หวังว่าจะชอบกันนะครับ ใครที่มีเรื่องราวที่น่าสนใจ ที่อยากให้ทีมงานนำมาทำเป็นแอนิเมชัน ก็สามารถส่งเข้ามาที่แฟนเพจหลอนไดอารี่ได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดถูกใจ และกดติดตามหลอนไดอารี่ ทางช่องทาง Facebook และ YouTube เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆอีกมากมาย และเป็นกำลังใจให้ทีมงานทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ